สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บครับผมวันนี้นะเราก็อยู่กันที่โครงการบ้านพอเพียงนครปฐม ยี่สิบแปด นะวันนี้เราก็อยู่กับเฮียอานะครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งนึงครับผมตอนนี้ล่าสุดชื่อพอเพียง
ครับผม
ยี่สิบแปด นะชื่ออ่าลองมาก็ชื่อสวนสร้างสุข
ครับผม
สวนสร้างสุขก็จะเป็นที่ดินที่เป็นวิวน้ำขนาดใหญ่
ฮะ
ที่เราตั้งใจไว้ให้ทุกๆคนมาใช้พื้นที่ร่วมกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นที่จอดรถยนต์จำนวนมาก
อือฮึ
คนที่มาอยู่ในที่ดินตรงสวนสร้างสุขเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมเกี่ยวกับพวกรีสอร์ทพวกลานแคมป์หรืออื่นๆที่อยากจะทำพวกเกี่ยวกับคาเฟ่อะไรพวกนี้นะ
ครับผม
เพราะว่าทรัพยากรที่เป็นพวกน้ำพวกนี้คือหายาก
ครับ
และที่จอดรถก็จำนวนมากที่ดินก็ไม่ไกลจากกรุงเทพตอนนี้ทางด่วนสาย แปดสิบเอ็ด บางใหญ่เมืองกาญจนบุรีก็มีประโยชน์ต่อการเดินทางมาก
ครับผม ฮะ
พวกเราก็ได้เดินทางมาสะดวกขึ้น
ครับ
มาทำกิจกรรมอะไรกันได้หลายๆคนมาช่วยๆกัน
ครับตอนนี้เราเข้ามาภายในโครงการเรียบร้อยแล้วนะ เฮียคอนกรีตนี่เป็นยังไงบ้าง
คอนกรีตนี่ก็เราจะมีบริษัทรับเหมาของเราเองเป็นส่วนตัว
ครับ
อ๋อมันก็จะใช้วัสดุอย่างดีหมดเลย
ครับ
อย่างนี้ใช้สเต็งสองร้อยแปดสิบขึ้น
ครับ
สามร้อยยี่สิบ บางส่วนที่รับน้ำหนักคอนเลี้ยวแล้วก็หนาสิบห้าเหล็กหกตายี่สิบ
โอ้โห
มันเงี้ยเกินมาตรฐานแล้วก็ขัดขัดสองสามใบขัดขัดไม่ให้ลื่นมาก
ครับ
แล้วก็ไม่สาก
ครับผม
ถ้าเราสากเนี่ย อ๋อมันก็จะได้กิจกรรมทางเดียวที่รถยนต์
ครับ
แต่อย่างเงี้ยพอเรามีกิจกรรมร่วมกันเราจะจะทำอะไรก็ใช้ได้
ครับผม
ยามหน้าหนาวจะมาวิ่งเล่นเด็กๆพวกเนี้ยเด็กพวกเนี้ยเขาก็มีความสุขร่วมไปกับเราได้
ครับ
ก็คือไม่ต้องถลอกปอกเปิดกันนะขี่จักรยานจักรยานเราจะให้ความสำคัญกับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยทรัพยากรอย่างเงี้ยน้ำเนี่ยอันนู้นฝั่งนู้นที่เห็นก็บ้านก็เป็นโครงการเก่านะ
ครับ
คือโครงการเก่าๆจะถูกล้อมบึงนี้ไว้
ครับ
เราเป็นน้องเล็กก็ดีหน่อยโดนโดนพี่ๆอุ้มมาไว้ที่ดินส่วนมากคนที่รู้จักเราเขาก็มากันพี่น้องต่อพี่น้องญาติๆก็มามาซื้อเราตลอดมันไม่ได้มีจะเหลือไว้นานนะนะ
ครับ
เราก็ขายไปเราก็จะอาจจะไม่ค่อยโฆษณาไม่ได้โม้มากอย่างคนอื่นเพราะว่า
ครับ
บางทีมันขัดกับทำที่เราปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยเราก็พูดให้เป็นความจริงมากที่สุด
ครับ ครับผม
พูดพูดพูดให้มันตรงความจริงมากที่สุดนะนะ
ได้
เราพยายามไม่เกิดมาแล้วไม่ไม่ไม่เบียดเบียนใครแล้วตอนเนี้ย
ครับเฮียถามหน่อยถ้าพี่ๆเขาบอกเอ้ยถ้ามาซื้อโครงการเฮียแล้วน้ำไฟนี้ยังไง
อืม ไอ้นี่สายไฟก็เป็นหม้อแปลงร้อย เค วี เอ ด้านนอกก็เป็นไฟสามเฟสมาให้
ครับ
แล้วก็มีไฟทาง ไฟทางก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ นะก็กล่องไฟแล้วก็เปิดให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วมาอยู่ก่อนถ้าเกิดยังไม่ทำอะไรก็จะมี
อ
พวกชุดอุปืกรณ์พวกนี้
ม
ไฟฟ้า ปั๊มน้ำก็เดินสายไปแล้วมาถึงทำห้องน้ำสักอันหนึ่งแล้วก็ทำลานกางเต็นท์ไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วตังค์หมดอันนี้ลูกค้ามองแล้วก็รวมรวมตังค์กันมา
ครับผม ครับ
จากให้ลูกชายเขาแปลงนี้นะ
อือฮึ
ให้ลูกชายลูกสาวทำอะไร
ครับ
อย่างนี้สมมุติเขาก็มาวางสลิปไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวก็ตั้งห้องน้ำขึ้นมา
ครับ อืม
ปั๊มน้ำมีหมดแล้ว
ครับ
ก๊อกน้ำก็พร้อมหมดแล้วจ่อหน้าหน้าที่ ก็เหมือนจะง่ายขึ้นอ่ะ ทางนี้มีที่วิธีพิธีการทำงานที่ คนเมืองสบาย
ครับ
ทางนี้เราก็จะมีทรัพยากรทั้งรถแมคโครสิบล้อต่างๆแล้วก็วิธีการทำงานของเรา ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดถูกประมวลผลลงในเนี้ย
ครับ
มันก็เลยออกมาไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ดูดีอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องดีจนทั้งมันจนจับต้องไม่ได้ แล้วก็ไม่แย่จนทั้งต้องมานั่งเพิ่มต้นทุนอะไรเยอะแยะ
ครับ
ที่หมื่นบาทนี่เราก็โอนให้ มีน้ำมีไฟมีการอย่างเงี้ยเทถนนแล้วก็ต่อยอดกันวันหน้าเราอยากจะมีท่าเรือริมน้
ครับ ครับ
ำแล้วเราจะมานั่งทำตอนที่เราคิดได้ก็มันก็จะยาก
อ๋อ อา ๆ ๆ ๆ
นี่เราก็จะใช้แมคโครที่เรามีอยู่ตัวขนาดสองร้อย ตัวใหญ่ๆเลยนะพร้อมเทคท่อกดเสาเข็ม
ครับ
ไอ ยี่สิบสองรอเลย
อันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเฮียที่ตอกไว้
เรายัง ก็ได้หมดทั้งบ้านน้อยบ้านที่น้ำหนักไม่มากเกินแล้วกันแต่จริงๆมันก็รับน้ำหนักได้ตันต่อตันต่อต้นได้แต่ทีนี้เราก็เป็นบ้านอะไรก็ที่เบาๆได้เป็นระเบียงเป็นบ้านได้อยู่ได้สบายไอยี่สิบสองมันรับน้ำหนักถ้าเยอะแมคโครมันก็จะมีการตอก
ครับ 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 ครับ
ตอกด้วยการตักดินมากระแทกได้อีก
ครับ
เนี่ยก็ทำบ้านน้อยได้ขนาดใหญ่ทีเดียวอันเนี้ย
โอ้โฮ นี่ได้ ได้ ได้พื้นที่เยอะนะเฮียเออ
ได้บ้านหลังต้องต้องประมาณสักสี่คูณหกเป็นอย่างน้อย แล้วก็ระเบียงต่อไปได้เลย
ครับ สี่คูณหก นี่ไม่น้อย นะ
สี่คูณหกถ้าเห็นรถบรรทุกมาก็สามคูณห้าสามคูณหก
อะฮะ ครับ
แบบว่าพวกบ้านที่นอกดาวมันแคบตัวนี้มาตอกไว้ให้แล้วก็ไม่เปลืองที่ด้วย
ครับ ครับ
ส่วนนี้ก็จะจดภาระจำยอมให้ในน้ำเพราะทุกคนก็ใช้ใช้ร่วมกัน
ครับ ครับผม
น้ำทั้งหมดนี้ก็จดภาระจำยอมให้ใช้กัน
ครับผม
เนี่ยเราก็ทำบ้านที่นี่ก่อน ทำที่จอดรถมีห้องน้ำนี่ก็สามารถอยู่ได้ก่อนละแล้วค่อยบ้านหลังใหญ่ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
เนี่ยอย่างผลไม้รากไม้ก็มาช่วยกันเพราะน้ำมีปั๊มน้ำแล้ว มันง่าย
ครับ
ปั๊มน้ำก็มีตั้งสองนิ้วเนี่ยแรงจังหวัดที่มามากที่สุดคือนนทบุรี
มานี่อะนะเฮีย
ใช่จังหวัดที่เราทำสถิติดูจังหวัดนนทบุรีมาที่นี่ก็อาจจะที่นู่นที่ดินราราคาสูงแล้วก็อาจจะมีมลภาวะต่างๆมันไม่ค่อยสะดวกมั้งเป็นเมืองใหญ่นะแล้วก็เราก็มีทางด่วนสายแปดสิบเอ็ดเนี่ยที่มาลงเราเนี่ยนะประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีแล้วก็ถึงถึงด่านละ คนทางฝั่งนู้นก็คงจะมาง่าย
ครับ
อย่างเงี้ยเทคอนกรีตอย่างเงี้ย สิบห้าเซนเหมือนกันเท่าถนนแหละแล้วสิบล้อเข้ามาปลูกบ้านมาตอกเสาเข็มมันก็ไม่พัง บางที่เขาก็เทมาคนละส่วน
ครับ
นะมันก็จะพังหมดเพราะรับน้ำหนักธรรมดาอย่างรางประตูนี่เราก็เทให้ก่อนเลย เราก็มาออกแล้วก็ทำประตูตามที่ชอบได้เดิมไม่เคยแถมประตูหรอก
ครับ
แต่ไอความประตูเนี่ยมันเป็นแสดงความเป็นขอบเขตแล้วก็อ่ะตอนหลังๆถ้าเกิดสามารถทำได้ก็ทำไปเลยไม่ต้องมานั่งทำอีกครั้งมันจะลำบาก
อา ครับผม
ในการที่รถใหญ่ๆมันเข้ามันจะทรุดจะแตกแล้วก็จะวางคานวางถนนคุณภาพของ ของพื้นผิวมันเท่ากัน
ครับ
อย่างเงี้ยมันทำอะไรก็ได้ทางทำให้ไปเลย
ครับ
ก็สิบห้าเซนเหมือนกันว่าจะมานั่งรถสเปคอะไรลุยเข้าไป
แล้วหนาจริงนะทุกคนจะบอกว่าสิบห้า
หนาสิบห้าเซน
เซนขนาดไหนนะครับโอ้โฮ
สิบห้าเซนก็เต็มเต็มมาเลยครับ
แผ่นฝ่ามือเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่แล้วไม่ต้องมาเทเจ็ดเซนสิบเซนนะเทสิบห้าเท่ากันไปหมดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ คนร่างใหญ่ยังไงก็ไม่แตกร้อยปีก็ไม่พัง <laughs> ทางเดินยังเทไปเลยทีเดียวเลย
เอาว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันมีสามแปลง
ครับ
สามแปลงแปลงนี้ไปแล้ว
อันอันนี้ไปแล้วร้อยสี่ร้อยร้อยสามสิบแปดก็ขายไปโอนไปแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นร้อยตารางวา
แล้วก็ น้ำไฟพร้อมนะครับ ล้อมรั้วคาร์บอยเรียบร้อย แล้วก็เทพื้นให้เรียบร้อยนะครับ
เทคอนกรีตมันเลย
อ่ะนี่เลยนะครับ
ประมาณขนาดมันน่าจะห้าสิบสิบห้ายี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบห้าราวๆเนี้ย
อือฮึ
ขนาดแปลงนะที่ร้อยตารางวาแล้วที่เราออกแบบมาถนนนี่ก็
ครับ
ทำอะไรก็ได้ตามสบายพี่จะมานั่งตำส้มตำก็ได้ตามสบายปลูกบ้าน
นี่ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆได้หลังเลยนะเฮีย
ใช่แล้วเราก็ตอกเสาเข็มตรงนั้นไว้ให้ทำระเบียงรับกับตัวบ้านไป
ครับ
นี่พี่ก็นั่งชิวๆตรงนี้ได้สบายเลย
ใช่ฮะ
พี่ทำระเบียงทางนู้นทางบ้านหลักก็อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วทีนี้ก็นั่งอยู่กับน้ำได้ทั้งวันอยู่ภายใต้หลังคาจะสะดวกสบาย
ครับ
ก็พยายามวางงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับต้นมงต้นไม้ไม่ให้เกะกะเวลาก่อสร้างจะได้สะดวก
ครับ
ต้นไม้เราก็ค่อนข้างจะมีสกุลรสชาตินะ
ครับ
มีต้นจิกน้ำมีพวกคูนขาว มีพวก ตะแบกอย่างเงี้ยแล้วก็มาพงมะพร้าวไว้กินมั่ง
ครับ แอบเห็นมะพร้าวอยู่ริมโน้นสามต้นนะครับ
มะพร้าวไว้ให้กินไว้ใช้มะพร้าวน้ำหอม
ครับ ฮะ แล้วก็ตรงนี้เฮียลงเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่อันนี้ทำทางลับจากบ้านเข้ามาที่วางแล้วทีนี้ก็จะเป็นระเบียงบ้านรับกับศาลาเราจะกว้างมากหรือเราทำบ้านสักแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเยอะแยะหมดแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ เนาะ
นู่นเยอะแยะหมดแล้วก็รับระเบียงทำให้บ้านเป็นจั่วสมัยใหม่ที่ซับไปนู่นนะนะ
ครับ
ขึ้นเป็นจั่วแล้วก็ลงแล้วก็ระเบียงไปนู่นทีนี้กิจกรรมทางนู้นก็อยู่กัน
ครับผม ครับ จะบอกว่าไอ้ที่เห็นลงเข็มไว้ให้นี่คือรวมในราคาที่หมดแล้วนะครับไม่ได้คิดแยกนะครับพี่ๆครับ
อืมใช่ใช่ปั๊มลงปั๊มน้ำไฟฟ้าหมดไม่แยก ไฟฟงไฟฟ้าเรียบร้อยหมดอยากให้คนมาอยู่แล้วมีความสุขเราก็พยายามทำไปเราไม่ได้มานั่งคิดว่าตังค์มันเท่าไหร่ขอให้ทำงานออกมามีผลงานดีๆออกมา
ครับ ครับผม
ก็หน้าที่เรามีแบบนี้แล้วก็ ทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ
บางทีทำดีเกินไปก็แพงนะแต่ว่าเราพยายามทำให้มัน อยู่ได้ทั้งสองฝ่ายแหละเราอยู่ได้พี่ก็อยู่ได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็ร้อยหกสิบหกตารางวา
แปลงนี้มีคนจองหมดยังครับเนี่ย
อันนี้ยังยังยัง
อูผมนี่อยากเอาเองนะแปลงเนี้ย
ใช่ แปลงเนี้ยพอโจทย์มันทีนี้เรามาซื้อทีหลังเนี่ย
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็อยากจะให้เขาไม่มียาฆ่าแมลงมายุ่งกับเราเพราะคนชาวบ้านเราก็เลยตั้งเสาพวกนี้รอไว้ให้เป็นพื้นฐานเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกเมทัลชีตมันมันสวย
ครับ ครับ
งานออกลงออกเหล็กเราไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้ภายใต้กำแพงทึบนะ
อ่าฮะ
เราก็สามารถทำเป็นกำแพงเปิดประตูได้เปิดหน้าต่างได้อันนี้เราคิดให้แทนเลยว่าอาจจะมีปลูกบ้านทรงแอลอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ทางนี้เพื่อนๆมากางเต็นท์เพื่อนๆมาหาก็ไปใช้ห้องน้ำข้างนอก
ครับ
แล้วก็มีทางแล้วก็มีดาดดอกไม้เอา
อ่าฮะ
ใส่ดอกมงดอกไม้เหมือนกับจัดสวนสมบูรณ์แบบเลยแปลงเนี้ย
ราคาแปลงละเท่าไหร่ครับเฮีย
มันหมื่นหนึ่งมันก็ล้านล้านหก
ล้านหกกว่าล้านหกกว่าครับคุณพี่
ล้านหกกว่าแต่พี่เข้ามาช่วงนี้สบาย
ครับ
ราคาไม่ได้โหดร้ายใจดีใจดี
ครับ
อย่างบันดงบันไดก็เทสิบห้าเซนเหมือนกันหมดเนี่ย เทสิบห้าไปขึ้นบ้านแต่บ้านก็ขึ้นลงทางนี้แล้วก็ไประเบียงนู้นเพิ่มก็ได้หรือบ้านหลังที่สองอยู่ตรงนั้นนะครับอันนู้นก็ได้บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังสี่คูณหก
ครับ ชอบแปลงนี้มาก
สี่คูณแปดได้หมด
ครับ
นะอันนู้นหลังหนึ่ง
ครับผม
แล้วทางนู้นก็ต่อเป็นเป็นระเบียงที่ตะกี้น้องชายทำให้เป็นระเบียงไปไปห้องน้ำไปก็ได้ทางนู้น
ครับ
จะฟาจะสุดที่เราก็ได้อีก คือเราเก็บทุกๆทุกๆพื้นที่ของของที่เราเสียเงินเลยนะ
ครับ
คือเราที่เราคิดเงินก็คือเฉพาะบนบกอย่างเดียว
ครับ
ห้องน้ำนู่นก็ตัดฟรีไป ก็คือจดภาระจำยอมให้ใช้ร่วมไปหน้าน้ำ
ครับผม
หน้าน้ำจะเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ จะไปสร้างแพสร้างทุ่นอะไรก็ได้ตามสบาย
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าสมมติกรณีที่เราพูดถึงว่าเราจะทำรีสอร์ทรีสอร์ททำโฮมสเตย์หรือทำรีสอร์ทเล็กๆอ่ะมันก็เก็บใช้พื้นที่ได้หมดอ่ะ
ครับ
รถยนต์หลักๆก็จะอยู่ข้างนอกเราก็ใช้รถไฟฟ้าส่งเข้ามาเพื่อความไม่ไม่จอแจก็ได้เพราะต่างคนต่างทำอาจจะคนมามากแต่เราทำในกิจกรรมที่คล้ายๆกันอ่ะมันก็เหมือนเกื้อกันอ่ะ
ครับ
ลูกค้ามาบ้านนู้นมาบ้านนี้มาเราอย่างเงี้ย
สามารถมีที่จอดรถจอดรถ
อืมตอนนอกก็นู่นเป็นร้อยๆคันก็จอดได้มันไม่ได้ติดขัดอะไรทางเนี้ยตั้งแต่รั้วไปเนี่ยเขาเป็นสิทธิ์ของทางเนี้ยไป
ครับ ครับ
ก็ใช้บนบกด้วยได้นู่นด้วยแต่เวลาคิดตังค์คิดแค่ขอบขอบ
ครับ
คิดออกมาอันนี้ก็เดินมานี่แล้วก็ไปบ้านหลังนู้น
อ่ะ เดี๋ยวพามาดูกันต่อนะครับ
เนี่ยมุมเนี้ยไปมุมแทงมุมมุมมุมยาวมุมอย่างเงี้ยมุมนี้ถือว่าสวยมาก
ผมชอบแปลงนี้นะเฮีย <chuckles> ตัวผมเองนะ
ใช่ อารมณ์ ใช่แปลงเนี้ยเราก็พยายามเก็บทุกดอกเลย
ครับ
ทุกๆพื้นที่ทุกตารางนิ้วของที่คนจะซื้อให้จะให้ประโยชน์ได้หมดเลย
ครับ
อย่างเงี้ยพอมาใส่ห้องน้ำทำสังแซกมันก็มีน้ำอะไรได้อีก
ครับ
บ้านนี้ก็ได้หลังนึง แล้วผนังนี่เขาเจาะรูปลูกอะไรก็ได้ใช้เทคโนโลยีหน่อย
อืม ครับผม
ใช้ความจินตนาการร่วมไปกับเราอะ
อันนี้เฮียลงต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
เออว่าต้นไม้ต้นไม้มันช่วยค้ำพยุงแต่ทางนู้นก็มีคันกันน้ำมันก็ไม่พังใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราก็มาเจาะรูใส่ต้นไม้ที่เราชอบได้
ครับ
มันก็เหมือนก็มีผนังมีสวนแนวตั้งขึ้นมาอีกโดยที่มันอยู่บนดิน
ได้ฮะ
เดี๋ยวเราก็เก็บรั้วให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ทำรั้วลวดหนามรั้วตะข่ายไว้ให้ทีนึง
อืม
พอต้นไม้อยู่มันก็จะใหญ่แล้วอัดกำแพงแล้วก็ค้ำเราแล้วก็เย็นตรงนี้เย็นตลอดเพราะต้นไม้ใหญ่มันเยอะ
ครับ ครับ โอ้แต่มุมนี้สวยมากเลยนะเฮียนี่
มุมนี้สวย
นี่ถ้าเกิดสร้างเป็นระเบียงหรือบ้านหลังเล็กๆนะเฮีย
อันนี้บ้านก่อนแล้วก็ระเบียง
เออ เนี่ยมองออกไปคือสวยมาก
เราตอกเสาเข็มแล้วก็วางไอบีมยื่นไปได้ต้องไกลถ้าถ้าใช้เหล็กบีมมานะ
ครับ
แล้วก็มุมอย่างเงี้ยมุมสวยมาก แล้วเพื่อนบ้านแต่ละคนก็น่ารักกันมาจากราชภัฏกับศิลปากรเยอะ แทบจะล้อมเราไว้เลย ด็อกเตอร์ต้องหลายๆท่านด้วยกันในนี้อันนู้นก็เป็นของของอาจารย์สอนโรงเรียนน้อยสัมพันธ์ แปลงนู้นนะนะ
ครับ
เนี่ยแปลงนู้นเขาเป็นลูกค้าเก่าๆที่ล้อมไว้ อัน
สวยงามนะครับ แปลงนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากกี่ตารางวานะเฮียขออีกที
มันดู อืมอันนี้ ร้อยหกสิบหก
ร้อยหกสิบหก ตารางวา
อืมครับผมแล้วในน้ำนี่ไม่เกี่ยวนะเหมือนในน้ำก็แถมไป
ครับ
น้ำนี่ก็จดพระราชจำยอมใช้เพราะหน้านี้สักยิงไปนู่นก็สุดถนนนี่ก็ของทางนี้ไป
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยถนนถนนถนนทอมพร้อมหมดละ มาต่อยอดก็ง่าย
ครับ นี่ใครมาเปิดคาเฟ่คาเฟ่นี่สบายเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลยนะครับ
อืมนี่จะรถ
ด้านหน้านี่จอดได้หลาย
ใช่
หลายคันมากนะครับ
ใช่เยอะแยะหมดเป็นร้อยได้เลย
ครับผม
แล้วก็มาต่อยอดกันหน่อยหนึ่งเรามีที่ดินแค่เนี้ย
ครับ
เราสามารถต่อยอดได้เยอะแยะเลย
สนใจนะครับ ทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็สามารถนัดเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับครับครับ ใช่
โอเคครับผม สำหรับไลฟ์นี้งั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ